สวัสดีครับเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับที่ผม เอาก้านดอกอ่อนนะครับเอามาลอง เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อดูนะครับนี่ดูจากในขวดก่อนนะ นี่จะเห็นไหมครับอันนี้เลี้ยงเป็นระยะเวลาสองเดือนแล้ว ก็จะเห็นว่า มีกลุ่มก้อนของแคลลัสเนี่ยเกิดขึ้นเห็นไหมเนี่ยอันนี้แคลลัสทีนี้ผมจะ เปลี่ยนอาหารแล้วก็ จะเอาออกมาให้เห็นเห็นชัดๆนะครับว่าลักษณะการเปลี่ยนแปลง ของเนื้อเยื่อเสน่ห์จันทร์ เป็นอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวกลายด้วยเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็เริ่มแรกผมก็จะเอา ถาดสแตนเลส กับถุงพลาสติกมาวางแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะฉีด แอลกอฮอล์เจ็ดสิบ บางๆเป็นฟิล์มบางๆนะครับ แล้วก็ เอาเนื้อเยื่อที่ผมจะตัดขยายเนี่ยแล้วก็เปิด เปิดออกมานะครับเปิด แล้วก็คีบออกมา ให้ดูนะครับว่า หน้าตามันเป็นยังไง อันนี้ดูในนี้ก่อนนะครับ แล้วคีบออกมา อันนี้คือหนึ่งก้อน แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งก้อนนะครับ อันนี้คือกาบ กาบเดิมของมันนี่กาบเดิมนะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองดูนะครับ ทีนี้ผมจะคีบให้ดูชัดๆ อ่า โอเคนี่ครับคือรูปร่างหน้าตาของมัน ทีนี้ผมก็ หวังผลตรงนี้ เอาแคลลัสเนี่ยไปไปขยายต่อ เพื่อเดี๋ยวผมจะชักนำ ให้มันเกิด ยอดขึ้นมาทีหนึ่ง พอรู้เป้าหมายแล้วก็ ตัดตรงนี้นะ ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของก้านชูดอก ที่ผมเอามาทำ ส่วนอันนี้ก้านที่เหลือ ดูจากลักษณะแล้ว ก็มีโอกาสที่จะ ทำต่อไปได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองผ่าดูก่อน ว่ามันมีอะไรข้างใน ก็เป็นดอกฝ่อนะครับ เนี่ยก็เป็นดอกที่ฝ่อแล้ว นะครับ จริงๆอันนี้ยังใช้ได้อยู่นะ ผมก็จะเก็บไว้อันนี้เก็บไว้ ส่วนอันนี้เป็นส่วนที่จะมีแคลลัสเป็นก้อนๆอยู่ตรงนี้ ผมจะเก็บไว้ ด้วยการ เฉือน ตรงนี้ ที่เหลือเคลียร์ทิ้ง เคลียร์ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้ไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันครับมาจากดอกอ่อนเหมือนกัน จะเห็นว่าก็ เริ่มขยาย กลุ่มก้อนเป็นแคลลัสแล้ว ผมก็จะเก็บไว้เอาไปลุ้น เอาไปลุ้นต่อนะครับ อันนี้ก็ตัดข้างบนเช็คดูหน่อยว่า เป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อดอกอ่อนเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้ก็คือมีอยู่สี่ส่วน นะครับ ส่วนนี้สามารถผ่าได้อีกนะครับนี่ส่วนนี้ สามารถผ่าได้อีก ผ่าครึ่งเลยผมผ่าครึ่งเลย ประคองนิดนึงเพื่อไม่ให้มัน กระเด็นออกนอกถาดนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้น นะครับ ห้าชิ้นนี้ก็ เอามาใส่อาหารนะครับสูตรที่จะขยายต่อนะครับ อันนี้ก็ จะมาวางลงไป ส่วนใหญ่ผมจะวางแบบนี้วางแบบ แบบแนวเดิมของมันนะครับ ก็เช่นกันครับ วางลงไป อันนี้ก็เอาไปทำแคลลัสต่อได้ ก้านนี้มาทำแคลลัสต่อได้ก็ ไปปักไว้เหมือนเดิม ปักไว้หรือนอนไว้ก็ได้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง อันนี้มีสองอันนะเนี่ย ผมก็จะวางสองชิ้นเนี่ยอยู่ในขวดเดียวกันเลย สองชิ้นนี้อยู่ในขวดเดียวกันเลยนะ วางผมชอบวางแนวนอน อันนี้เหมือนกันนะครับ มันเป็นก้อนแคลลัสก็ให้มันอยู่เป็นแคลลัสไปก่อนรอดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ลองตัดขยาย แคลลัสนะครับจากที่มันอยู่ในมันอยู่ในอาหารมา ประมาณสองเดือนก็คือผมผมจะสับ culture ก็คือหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้ง เนื่องจากไม่มีเวลานะครับจริงๆก็ควรจะประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าวัน ก็ตัดย้ายสักทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ